เนี่ยบอกแล้วสูตรนี้อร่อย
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ทั้งหยอด confirm เนี่ยดู ดูหมากินขนมเทียนนะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราช
กินทุกอย่าง
ติดคอไหม
สุดาสยามบรมราชกุมารี
ติดคอไหม
และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี
เมื่อวานนี้กินเห็ดเข็ดไอ้นั่นดอกเข็มทอดดู
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
นี่เนี่ย
อร่อยจริงขนมเทียนสูตรยายพิน
พระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยประดิษฐานไว้ที่หน้าบันอุโบสถ
ไม่อร่อยได้ไงเนี่ย
อืม
หลวงปู่ก้านเป็นพระเถระ
อร่อยไหม
ง้างคอด้วยองุ่นอีกทีนึง
ผู้ใหญ่ซึ่งดำรงอยู่ในวิถีแห่งพระสุปฏิปันโน
ยังไม่ได้ลอกใบตองออกก่อน
เป็นพระตัญญูหรือผู้บวชนานที่มีประสบการณ์มาก
ป้อนหมาไม่ทันแล้วป้อนไม่ทันแล้ว
เคยร่วมธุดงค์ไปในหลายจังหวัดกับหลวงปู่ฉลวยสุธรรมโม
ขอใหม่สักอันหนึ่งดิ
พระสายวิปัสสนากรรมฐานศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
เดี๋ยวใจเย็นๆสิ
และตั้งปณิธานร่วมกันที่จะรักษาพระธรรมวินัยให้ถูกต้อง
ไม่ติดคอด้วยนะเนี่ยแป้งข้าวเหนียวเนี่ย
เพื่อให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
องุ่นนะง้างคอไปเลยนะ
ได้ร่วมกันสร้างวัดป่าบ้านภู่หรือวัดป่ากลางเนินภู่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร
มาอีกอันนึง หอมแก้มนี้ก่อนแล้วจะให้กินหอมแก้มกัน
รวมทั้งเคยจำวัดปฏิบัติธรรมร่วมกับพระอาจารย์ชาสุภัทโทอยู่ที่วัดป่าแก้วหรือวัดใหม่ชัยมงคล
หอมแก้มยายดีๆก่อน ขอบคุณครับ อร่อยจริงๆไหมเนี่ยขนมเทียนเนี่ยใครว่าไม่อร่อยเนี่ยไหมร่อนเจาะเลยเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดู
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ก้านมีวัดปฏิบัติเป็นที่เลื่อมใส
อร่อยไม่อร่อยก็ลองนึกขนมเทียนสูตรยายพินเนี่ย
มีเมตตาเป็นที่เคารพศรัทธาแก่ภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชน
เออใจเย็นๆดิ
เน้นการนำหลักคำสอนซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามาปฏิบัติคือการไม่ทำบาปให้ทำกุศลและทำจิตใจให้ผ่องใส
ขอยายกินบ้างได้ไหม อือหือ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
อื้อหืออร่อยจริงนะเนี่ย
ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
พรุ่งนี้ทำใหม่เนาะ
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
คนไม่กินไม่เป็นไรเนี่ยเนาะ
ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นต้นมาที่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ
หมดแล้วพอ สองอันแล้วแบะ
สามสิบแปดแห่งทั่วประเทศ
เนี่ยติดมือนิดเดียวเนี่ย
ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ
ติดมือนิดๆก็ได้เอา มาหอมแก้มก่อนมากินองุ่นต่อ
เพื่อให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยความเข้าใจในบริบทของท้องที่ตนเอง
องุ่นยังไม่เอาเลย เอาองุ่นไหม
ซึ่งในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
องุ่นเมื่อกี้กินองุ่นไปหัวหนึ่งละ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จัดทำโครงการพัฒนาท้องถิ่น
กินองุ่นต่อ
เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ตลอดจนโครงการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจครัวเรือนและการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่จำนวน
มาหาบ้านไกลมีบ้างแบบเนี้ยเหรอ
เก้าร้อยหกสิบสองหมู่บ้าน
ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงบ้างเนี่ย
และจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน สี่ร้อยสิบห้าหมู่บ้าน
ใครอยากได้เป็นลูกเขยมาเลยนะเนี่ยมาติดต่อเอาเลยเนี่ย
นอกจากนี้องคมนตรียังได้พบปะกับนักศึกษากว่า แปดร้อยคนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการสร้างบัณฑิตราชภัฏเป็นวิศวกรสังคม
ถ้าให้เขากินเองเขาจะไอ้นี่หมดงับร่วงหมดอ่ะพอยัง
ทำหน้าที่พัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็ง
จะเอานมเข่ง เอาน้ำเข่งอีกไหม
ซ่อมและสร้างชุมชนบ้านเกิด
ถ้าเอาขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนถ้าจะกินนมเข่งอีกขอบคุณ
ด้วยองค์ความรู้ที่ได้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อีกข้างหนึ่ง
โดยนักศึกษาจะได้รับการพัฒนาทักษะวิศวกรสังคม
อีกข้างข้างโน้นเอาข้างโน้นข้างโน้นมาขอบคุณ
สี่ ประการได้แก่ ทักษะการคิดเชิงเหตุ ผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย
ไม่กินได้นี่ขายขายองุ่นจะกินขนมเข่งไม่เอาแล้วพอแล้วมันมีน้อยลูก
ทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อการแก้ปัญหา
มันเป็นหวานเนี่ย
ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งรวมสรรพกำลังทรัพยากรเพื่อแก้ไขปัญหา
เอาไว้ให้คนกินนะลูกนะธรรมดาแป้งข้าวเหนียวมันน่าจะติดคอเนาะไม่ติด
และทักษะการสร้างนวัตกรรมชุมชน
จะหมดพวงแล้วเนี่ย เมื่อกี้กินไปพวงหนึ่งแล้วน่ะ
อันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานของนักศึกษาต่อไปในอนาคต จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ
พอแล้วนะลูกเนาะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน
น้องหยอดก็ชอบกินขนมไทยจ้ะ
หรือศักดิ์สิทธิ์ จัดนิทรรศการ
ลูกนี้เน่าอย่าไปกินเลยพอ
ศักดิ์สิทธิ์คราฟต์เทน สองพันยี่สิบเอ็ด วางแนวโน้มทิศทางงานศิลปะหัตถกรรมในปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ไปเข้านอน หมดแล้วแบะแล้ว
ภายใต้แนวคิด
นั่นตาแดงกิน
Purity ถ่ายเทประสาน
ตาแดงยังกินอยู่เนี่ย
สร้างสรรค์ หลากหลาย สู่การพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ศิลปะ
ตาแดงกินขนม
เอาใหม่เลย
หัตถกรรมอย่างไม่รู้จบ
อัน
อะไร
อันใหม่ให้มันเลย
ตาแดงมาให้มันใหม่อีกอันหนึ่งพอแล้ว
นะ
สนับสนุนโดย ยาพอสช่วยให้นอนหลับจากอ้วยอันโอสถ ปุ๋ยตรากระต่าย ละลายดิน เหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด ยาปรับสไพแคปซูล แก้จุกเสียด แก้ประจำเดือนไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา แซม ซับมือสองทำเลดีมีให้เลือกอีกเยอะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
กินได้ไงถั่วทอดเนี่ยดู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามซุปเปอร์ข่าวช่วงสองกับคุณพุทธอภิวานิพันธ์นะคะ
เนี่ยหันถ่ายกล้องหน่อยถ่ายรูปหน่อยให้แม่แกดูหน่อยเนี่ย
คุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องคดีอาชญากรรมเยอะทีเดียวเนี่ยนะฮะแล้วก็หลายเรื่องโหดร้ายเหลือเกินเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะวันนี้ขอเริ่มที่อ่างทองก่อน
ดูอะดูอะเยอะแยะในมืออะ
หรือแม้แต่เรื่องคดีของไอ้อ้วน ซึ่งเมื่อวานนี้เราทราบแล้วว่าโดนจับเนี่ยนะฮะที่ไปข่มขืนเด็ก แล้ววันนี้คดีอาชญากรรมเกี่ยวกับเด็กก็เยอะเหลือเกิน
ยายไปอาบน้ำล้างมือก่อนสกปรกก็แก
อ่างทองที่บอกไปนี่ก็โหดร้ายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะคือบางภาพอาจจะให้ดูตอนออกอากาศไม่ได้
น้ำลายหยดแล้ว
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะฮะก็คือตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงนะครับถูกฆ่าฝังดินหมกร่องสวนมะนาว
อ่าไปพอเข้านอน แบะ
แล้วจากสภาพศพเนี่ยนะฮะในที่เกิดเหตุก็
ไปยายเก็บของไปล้าง